ในส่วนภาคตอนเย็นของวันนี้ ก็เป็นเย็นวันเสาร์ ที่สิบสี่ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจาก ที่เราท่านทั้งหลาย ได้สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดคาถา มหาสันติงหลวง ก่อนที่จะได้แผ่เมตตา ก็ให้น้อมกายน้อมจิต เข้าสู่ความสงบ เป็นการบำเพ็ญบุญ เงียบเงียบ การปฏิบัติธรรม เป็นการทำบุญเงียบเงียบ ปฏิบัติเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็จะเงียบเงียบ เป็นบุญที่แปลก การปฏิบัติธรรม เวลาทำเนี่ยก็เงียบ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น มีแต่เพียงเราเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น เป็นคนทำหรือไม่ใช่คนทำ อันนี้เป็นเสน่ห์ เป็นความพิเศษ ของการปฏิบัติธรรม หนึ่งเป็นการทำบุญแบบเงียบๆอยู่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็จะเงียบ แต่ได้บุญเป็นบุญ สอง สองไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เรารู้เอง เราเห็นเอง รู้อะไร เห็นอะไร หนึ่งรู้กาย สองรู้จิตตน รู้กายตน เอาสติ กำหนดพองหนอยุบหนอ จะเป็นพองสั้น หรือพองยาว จะเป็นหนักหรือเบา ฉันไม่รู้อยู่ คนอื่นไม่รู้ เราคนปฏิบัติรู้เอง ว่าท้องเราพองหรือท้องของเรายุบ พองสั้นหรือพองยาว หนักหรือเบา ละเอียดหรือหยาบ กำหนดปวดหนอปวดหนอ จะปวดมากปวดน้อย ปวดแบบเย็น ปวดแบบเหน็บชา ปวดแบบร้อนทุรนเหมือนโดนไฟลวก ไฟหล่น ฉันก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ คนทำเอง รู้เองเห็นเอง กำหนดว่าปวดหนอปวดหนอ เราปฏิบัติ เราจะรู้ว่าปวดตรงไหน ปวดมากปวดน้อย ปวดเพราะอะไร ยิ่งกำหนดปวดหนอปวดหนอแทนที่จะเบาก็จะปวดมากขึ้นมากขึ้นไป มาถึงที่สุดไม่เกินสิบวันความปวดก็จะดับ หากว่าเราทนกับเขาได้ อันนี้คือเสน่ห์ความสวยงามเป็นรสชาติเฉพาะเป็นอารมณ์เฉพาะ ของการปฏิบัติธรรมคือรู้เองเห็นเองหนึ่งรู้กายเรา พองหนอยุบหนอปวดหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือจะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ยืนเดินนั่งนอน ขยับเขยื้อนมือหรือเท้า กายที่เคลื่อนไหว ใจของเราก็จะกำหนดรู้หนอเห็นหนอตามไป เราเป็นผู้รู้เองเห็นเอง สัมผัสรสชาติความสุขความทุกข์ ความเจ็บปวดทรมานเอง ฉันไม่ได้รู้สึกด้วยเลย ไม่ได้รู้ว่าโยมปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนพองสั้นหรือพองยาวกำหนดหรือไม่กำหนด ใครทำ คนนั้นได้ ใครทำคนนั้นเห็น เห็นด้วยสติปัญญาของตน รู้ได้ด้วยสติปัญญาของตน อันนี้เป็นเสน่ห์เป็นความงามเป็นรสชาติ เป็นมนต์ขลังของการปฏิบัติธรรม ใครที่ทำจริงปฏิบัติจริงก็จะหลงพอใจสุข กับอารมณ์เหล่านี้ ถึงมันปวดอยู่ทรมานอยู่มันก็สุขเพราะเรารู้ว่าเราเจ็บเราปวดเราทรมาน เรารู้เองเห็นเองสัมผัสเองได้ลิ้มรสชาติเอง ได้ต่อสู้เอง ตนเป็นที่พึ่งของตนตนฝึกตน อันนี้เรียกว่ารู้กาย ต่อมารู้จิต รู้จิตใจ รู้ความคิด เพ่งเข้าไปกลางลิ้มปี ตามดูความคิด จิตเสียใจก็รู้ จิตเศร้าใจก็รู้ จิตกังวลก็เห็น จิตเกลียดก็เห็น จิตโกรธก็เห็น จิตสุขหรือทุกข์ชังหรือชอบ จิตบาปหรือจิตบุญ เรารู้เองเห็นเองสัมผัสเอง รสชาติของความโกรธในจิตเกิดขึ้นอย่างไร เรารู้ เราเห็น ด้วยสติปัญญาของเราว่าโอ้อย่างนี้นะก็เรียกความโกรธโอ้รสชาติลีลาสัมผัส โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มองเข้าไปในจิตใจเราเวลามันรักใครมันหลงใครโอ้ยมันสุขมันหลงมันปลื้ม มันยอมตั้งแต่หัวจนเท้ามันยอมหมดทุกอย่าง ไม่เคยพูดคำว่าหนูก็พูดว่าหนูค่ะ ไม่เคยคลานไม่เคยอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยอมหมดทุกอย่างโอ้เนาะ โอ้เวลามันรักใครชอบใครมันเป็นอย่างนี้เอง เราก็จะรู้ ก็จะเห็นว่าอารมณ์รสชาติลีลาของใจเวลามันรักมันเป็นอย่างไร รู้เองเห็นเองสัมผัสเองลิ้มรสเอง เวลาจิตใจของเราเกลียดใครโอ้จะเป็นจะตายจะไปทุบตีจะไปฆ่าแกล้งเขา นั่งคิดแต่จะวางแผนแต่จะให้ร้ายกล่าวร้าย ใครล่ะรู้ ฉันไม่รู้กับโยมหรอกนะ โยมคนปฏิบัติเองรู้เองเห็นเอง จิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร รสชาติของกิเลสของบาปหรือบุญ ที่มันอยู่ในจิตโอ้ย ถึงมันทุกข์มันก็สุข ถึงมันสุขมันก็สุขอีก เห็นบุญและบาปเห็นสุขและทุกข์ ก็พอใจที่จะอยู่ที่จะเป็น เป็นเสน่ห์เป็นความงามเป็นความสวยเป็นรสชาติที่พิเศษและก็อัศจรรย์ ของจิตเรา เมื่อเราเพ่งเข้าไปเช่นโอ้เสน่ห์ของกรรมฐาน เสน่ห์ของการปฏิบัติธรรมรสชาติของการปฏิบัติธรรมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง รู้เองเห็นเองสัมผัสเองเข้าใจเองสุขหรือทุกข์ หลุดหรือไม่หลุดพ้นหรือไม่พ้น โอ้เรารู้เองเห็นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้า สอนเรื่องการให้ทานรักษาศีล สุดท้ายคือให้ของดี สอนการปฏิบัติให้เราฝึกดูกายดูจิต เพ่งกายเพ่งจิตปฏิบัติธรรม เพื่อให้เราเนี่ยได้สัมผัส ได้ลิ้มรส ได้กินได้ดื่ม รสชาติของกายของจิต ที่คนอื่นทำให้เราไม่ได้อยู่ เราอยากรู้อยากเห็น ต้องปฏิบัติเองต้องทำเอง และก็แปลก คนไหนทำคนนั้นก็เห็น คนไหนดูคนไหนรู้ คนนั้นก็เห็นเองรู้เองเข้าใจเองสัมผัสเอง บุญก็ตามบาปก็ตามสุขหรือทุกข์ สะอาดหรือไม่สะอาด ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ เป็นธรรมหรือเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนเองจริงๆดังนั้นเมื่อเรามาที่นี่ อาจจะพูดให้ฟัง อาจจะพาเราปฏิบัติแต่สุดท้าย เชิญพยาค่ะให้ทำเอง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็มีเวลาเท่ากัน มีกลางคืนและกลางวันเหมือนกันมีมือมีเท้ามีมือเหมือนกัน เราก็ควรเร่งรีบสั่งสมบุญ ปฏิบัติธรรม ดูสิ่งที่เป็นอมตะ ดูสิ่งที่เป็นความจริง ที่เกิดขึ้นอยู่ในร่างกายเรา สุขกายสุขใจทุกข์กายทุกข์ใจเฉยทางกายเฉยทางกาย เห็นความแตกดับทางร่างกายเห็นความแตกดับของกิเลสภายในจิตใจ คนปฏิบัติธรรมหากว่าทำจริงๆไม่มีใครหรอกโยมที่ไม่หลงที่ไม่ติดการปฏิบัติธรรม ที่ไม่ชอบการปฏิบัติธรรม มันสุขจริงๆแต่มันลืมไม่ลง ถึงจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ มันก็ต้องมาพูดมาปฏิบัติธรรม เหมือนหลวงพ่อสมเด็จป่วย แต่ก็ลืมไม่ลงวางไม่ลงต้องบรรยายธรรมต้องแนะนำการปฏิบัติ วันไหนไม่ได้พูดเรื่องการเจริญสติเรื่องการปฏิบัติธรรมรู้สึกว่า ไม่ได้กินยาทิพย์ ไม่ได้กินยาทางพุทธศาสนา คือการดูกายดูจิตเป็นอาหารกายอาหารใจเป็นบุญของเรา ดังนั้นท่านทั้งหลายที่มา ฝากตัวฝากกายฝากจิตฝากชีวิต เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า อาศัยพระสงฆ์ ที่ท่านศึกษาปฏิบัติดีคือหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เมตตาให้โอวาท พร่ำสอนแนะนำการปฏิบัติ โดยมอบหมายให้พระวิปัสสนาจารย์เป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยง ในการพาฝึกพาหัด เพื่อหวังใจว่าญาติโยมจะได้ลิ้มรส ได้สัมผัสรสของธรรม คือการได้เห็นความสุขความทุกข์ของกายและจิตตนตามบุญวาสนาของตน อันนี้คือรสชาติที่เป็นอมตะ แต่ก็ที่เป็นความจริง แต่ก็มีอยู่ใน ตัวในกายและจิตของเรา ดังนั้นก็ให้เราได้นั่งกำหนดอีกสักสิบนาที ก่อนที่จะได้พาแผ่เมตตา พยายามทำบุญเงียบ แต่ให้มันเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นบุญจริงๆนะ ให้เราได้กำหนดเอง เมื่อสมควรแก่เวลาก็จะได้ พาแผ่เมตตาต่อไป